สวัสดีครับ ขอต้อนรับชาว แอล ที แอล เข้าสู่รายการสะพายกล้องท่องลาว ลาว in the Lens ณ เมืองวังเวียง แขวงเวียงจันทร์ ดินแดนที่ได้ชื่อว่ากุ้ยหลินเมืองลาวครับ ครั้งแรกที่มาถึงผมออกจะแปลกใจกับความเงียบของวังเวียง เมืองที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวลาว ที่ออกจะผิดแผกแตกต่างไปจากเมืองท่องเที่ยวอื่นๆที่ผมเคยเห็นนะครับ แต่พอได้มีเวลาอยู่ในเมืองนี้นานขึ้น ผมก็ถึงเข้าใจว่าก็เพราะความแตกต่างนี่แหละ ที่ทำให้วังเวียงมีเสน่ห์ไม่เหมือนที่อื่น และคงไม่มีที่ไหนดึงดูดให้คนมาท่องเที่ยวได้เหมือนวังเวียงอย่างแน่นอน
หลังจากพาเพื่อนๆเที่ยวในตัวเมืองวังเวียงกันไปแล้วนะฮะวันนี้ครับผมจะพาออกไปลุยนอกเมืองกันบ้าง ส่วนจะไปที่ไหนยังไม่บอกนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับอาจารย์สมชายครองสมบูรณ์มีเทคนิคในการถ่ายภาพสวยๆมาฝากกันอีกแล้ว ส่วนจะเป็นอะไรนั้นไปติดตามในช่วงนี้เลยครับ Photo Tips
สวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาพบกับ ช่วงของ Photo Tip โดยอาจารย์สมชัยแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของโหมดถ่ายภาพพื้นฐาน โหมดถ่ายภาพพื้นฐานเนี่ยนะครับกล้องโดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นกล้อง single lens นะครับหรือแม้แต่เป็นกล้อง mirrorless ที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับก็จะมีโหมดถ่ายภาพพื้นฐานที่อยู่ที่ dial mode ด้านบนอยู่แล้วนะครับ โหมดถ่ายภาพพื้นฐานอันแรกก็คือโหมดประเภทครอบจักรวาลคือ auto นะครับกล้องบางรุ่นก็อาจจะเป็นสีเขียวๆรูปสี่เหลี่ยมนะครับอย่างพวกกล้อง ยี่ห้อพวกแคนนงแคนนอนอะไรพวกนี้นะก็จะมีสี่เหลี่ยมนะเป็นรูปสีเขียวๆอยู่อันนั้นก็เป็น auto fully auto ทำอะไรไม่ได้จัดให้กล้องมันจัดการเองนะครับอันนี้คือประเภทไม่รู้จะทำอะไรก็เปิดโหมดนี้แล้วก็ถ่ายเลยกดเลย ทีนี้ มันจะมีอีกสี่โหมดนะครับที่ สามารถที่จะไปปรับแต่งกล้องได้แล้วก็เป็นโหมดพื้นฐานที่กล้องทุกตัวจะมีนะครับโหมดแรกโหมด P ครับ P P นี่เป็นโหมดที่ย่อมาจากคำว่าโปรแกรมนะครับ โปรแกรมเนี่ยก็แปลว่ากล้องเนี่ยมันจะทำหน้าที่เกือบเกือบจะ auto ละ ก็คือมันจะเซตค่า shutter speed กับรูรับแสงให้เรา แต่เรายังสามารถปรับแต่งเรื่องของ white balance ไอ เอส โอ การชดเชยแสงได้ อันนี้ก็จะดีกว่า auto หน่อยหนึ่งนะ อันดับต่อไปโหมดต่อไปคือโหมด A โหมด A สำหรับกล้องทั่วๆไปจะเรียกว่าโหมด A ซึ่งย่อมาจากคำว่า aperture ซึ่งแปลว่าค่ารูรับแสงนะครับ ไม่ใช่ A auto นะครับ บางคนเข้าใจผิดคิดว่า A นี่คือ auto กดไปนี่ได้เรื่องเลยนะครับ ถ่ายภาพออกมาเบลอบ้างชัดบ้างมั่วไปหมด A ในที่นี้คือ A aperture นะครับสำหรับกล้องเฉพาะของ Canon มันจะใช้คำว่า เอ วี นะครับ A แล้วก็มีตัว V เล็กๆนะครับ ก็เป็นโหมดเดียวกันใช้กันได้ โหมดนี้มีหน้าที่ยังไงครับ ก็มีหน้าที่ว่าพอเปลี่ยนเป็นโหมดนี้ปั๊บผู้ถ่ายนะครับ หรือตัวเราเองเนี่ยมีหน้าที่เซตค่ารูรับแสงนะครับ ค่ารูรับแสงก็จะมีเขาเรียกว่า f-stop นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพอเราปลดโหมด A ปั๊บเราไปดูที่จอนะจะเห็นว่าเปิด on ปั๊บนะเราไปดูที่จอนะเห็นไหมครับ มันจะมีรูปตัว F แล้วก็ตอนนี้เป็น สองจุดแปด นะครับ สมมติว่านี่ สองจุดแปด นะครับ ผมก็ขยับสังเกตว่าผมขยับนิ้วโป้งนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนค่าของรูรับแสงนะเห็นไหมเราสามารถเปลี่ยนค่ารูรับแสงได้ด้วยตัวเอง ส่วน shutter speed กล้องมันจะจัดการแทนเรานะครับ นี่คือโหมด A บทต่อไปโหมดที่สามโหมด S S ย่อมาจากคำว่า shutter speed แต่ในกล้อง Canon มันจะเขียนว่า T แล้วก็ V เล็กนะครับ time value โหมดเดียวกันนะครับ โหมดเดียวกัน โหมด S นี้ทำหน้าที่อะไรครับ เรามีหน้าที่เซตค่า shutter speed ส่วนรูรับแสงปล่อยให้กล้องมันจัดการ พอผมเปลี่ยนเป็นโหมด S สังเกตนะครับ สีเหลืองก็มาเยอะมาอยู่ที่ตัวพันเห็นไหมฮะ ในที่นี้คำว่าพันก็คือเศษหนึ่งส่วนพันวินาที นี่คือค่าความไวของ shutter speed พอผมหมุนนิ้วหัวแม่โป้งนะครับ สังเกตไหมตัวเลขก็จะเปลี่ยน เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ตัวเลขยิ่งน้อย speed ก็จะยิ่งช้าลงเรื่อยๆ ตัวเลขยิ่งเร็ว speed ก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะเห็นไหมฮะอย่างกล้องตัวนี้ได้ถึง แปดพัน แปลว่าเศษหนึ่งส่วน แปดพัน วินาทีเร็วมากนะครับ เร็วมากนะรูรับแสงปล่อยให้กล้องมันจัดการแทนเรา นี่คือโหมด S ครับ ทีนี้โหมดสุดท้ายโหมด M M ย่อมาจากคำว่า manual นะครับ manual นะทำหน้าที่อะไร เมื่อเราเปลี่ยนเป็นโหมดนี้เมื่อไหร่ แปลว่าเรามีหน้าที่เซตทั้งค่ารูรับแสงกับ shutter speed ด้วยตัวเราเองนะครับ สังเกตไหมครับ ที่หน้าจอจะเกิดสีเหลืองขึ้นทั้งฝั่งที่เป็น shutter speed และค่ารูรับแสง ผมหมุนหัวแม่โป้งนะครับ เห็นไหมฮะค่า shutter speed เปลี่ยนละเห็นไหมฮะผมถอยลงมาละหนึ่งส่วน อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลยเห็นไหมครับ ค่ารูรับแสงผมใช้นิ้วชี้หมุนแต่นะฮะเห็นไหมฮะ ค่า F ก็เปลี่ยนนะครับ สมมติว่าผมเปลี่ยนไปที่ เอฟ สองจุดแปด นะครับเห็นไหมฮะเราสามารถเปลี่ยนทั้งค่า shutter speed และค่ารูรับแสงด้วยตัวเราเองนะครับด้วยนิ้ว ชี้กับนิ้วหัวแม่โป้ง เห็นไหมฮะ นี่คือโหมด manual นะครับ ทั้งหมด สี่ห้า โหมดนี้ก็จะเรียกว่าเป็นโหมดพื้นฐานในการถ่ายภาพ ซึ่งเราจะไปเจาะทีละโหมด ในเทปเทปต่อไปครับ และถึงเวลาแล้วครับเราไปดูครับว่าคุณตูนจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนครับ
ต้องขอบคุณเทคนิคการใช้โหมดพื้นฐานในการถ่ายภาพจากอาจารย์สมชายครองสมบูรณ์นะครับและเป้าหมายของเราต่อไปก็คือออร์แกนิกฟาร์มของเมืองวังเวียงแห่งนี้นะครับออกจากตัวเมืองมานิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะก็จะมุ่งหน้าไปสู่ออร์แกนิกฟาร์มหรือการทำการเกษตรแบบออร์แกนิกที่บ้านเราเนี่ยกำลังให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งเรื่องของอินทรีย์ของออร์แกนิกแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายเรานะฮะแต่ทีนี้เรามาดูกันครับว่าที่เมืองวังเวียงแห่งนี้เนี่ยออร์แกนิกฟาร์มจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนและน่าสนใจยังไงบ้างตามผมมาเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมมานั่งอยู่ที่ออร์แกนิกฟาร์มแห่งนี้ที่วังเวียงเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็อยู่กับคุณลุงเจ้าของฟาร์มด้วยนะครับ คุณลุงธนงศรีสอลางกุลหรือว่าลุงนงนะครับ สวัสดีลุงนงครับสบายดี
สวัสดีเนาะสวัสดีสวัสดีทุกคน
ลุงนงครับ มันเริ่มต้นได้ไงครับออร์แกนิกฟาร์มที่วังเวียงแห่งนี้ฮะ
เมื่อก่อน กับ เกิดอยู่นี่แหละ
ครับ
อยู่วังเวียงนี่ แต่ว่าไปเติบโตอยู่เวียงจันทน์ อ่าสิ่งที่เขาอยากเฮ็ดแม่น อยากท้าทายเนาะอย่าว่าเออเรียนมา อ่าทางด้าน ชีวศาสตร์
อืม
ซึ่งว่าหมายความว่ามันเว้าเรื่องออร์แกนิก ย้อนว่าประเทศลาวเนาะประชาชนลาวเนี่ยยังด้อยพัฒนาหรือว่าด้อย อ่า ความเจริญอยู่
ครับ
ดังนั้นน่ะถ้าว่าเราจะพึ่งพาอาศัยกลจักร ที่ว่าต้องนำเข้าเคมีเนาะเพื่อมาปรับปรุงหรือว่าปรับปรุงพันธุ์ต่างๆเนี่ยให้มันดีนั้นจะต้องใช้ เงินตราต่างประเทศ ซึ่งว่าเมืองลาวเราก็บ่มีเงินหลายปานนั้น
ครับ
แล้วก็เลยมาเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้คนเฮ็ดนำได้
โอ้
เอ่อแบบนั้นแหละ
นี่แสดงว่าตอนที่คุณลุงนงทำแรกๆเนี่ย เรื่องนี้ถือว่าใหม่มากสำหรับลาวเลยนะฮะ ออร์แกนิกตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใครรู้จักเลยนะครับ
เอ่อแม่นแล้ว
แล้วลุงนงฮะ แล้วพอเราเริ่มทำเป็นออร์แกนิกฟาร์มจริงจังเนี่ยทำมาได้กี่ปีแล้วครับ
เริ่มต้นแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าหก
โอ้ยนานแล้วเหมือนกันนะฮะ
กับ เป็นเรื่องการท้าทายหลายย้อนว่าเราบ่มีทุนเนาะอ่าเฮ็ด
ครับ
การกับรัฐบาลกับเงินเดือนจำกัดอยู่เนาะ <laughs> อย่างว่าทอนเงินได้จำนวนหนึ่งก็มาซื้อดิน
ซื้อที่ดินตรงนี้
ซื้อดินแทนแทนนี้แล้วก็เริ่มต้นเฮ็ดออร์แกนิกเลยแต่หัวที่เนาะ
ครับ ลุงก็มาซื้อที่ปั๊บอยู่ที่นี่ทำออร์แกนิกฟาร์มเลย ตอนแรกๆทำอะไรบ้างครับลุงนง
ก็มาปลูกต้นมอนนี่แหละ ต้นมอนเป็นต้นไม้พื้นเมืองอยู่นี่
ครับ
อยู่วังเวียงนี่มีประมาณห้าหกสิบชนิดแล้วก็มีทั้งมอนป่าเนาะ
ครับ
แล้วก็มอนที่ว่าเพิ่นเลี้ยง
อืม
แล้วเขาก็เอาพันธุ์ปรับปรุงที่ว่ามามาปลูกอยู่นี่บ่ใช้กลจักรแปลว่าให้มีหน่อยที่สุดเนาะเอาทุกอย่างมันเอาเครื่องมือที่ว่าท้องท้องถิ่นนี่ชาวบ้านนี่เฮ็ดได้
อืม
แล้วก็ไปเอาฝุ่นฝุ่นขี้งัวขี้ควายอันนั้นจากอันนั้นสัตว์นี่มามาเฮ็ดอยู่นี่
อืม เป็นอินทรีย์หมดเลยนะฮะ ไม่มีอะไรที่เป็นเคมีเจือปนเลยตั้งแต่แรกเริ่มที่ลุงปลูกหม่อน แล้วพอปลูกหม่อนแล้วทำอะไรต่อครับ
แล้วก็ปรับปรุงสวนนี้ขึ้น
ครับ
ขายได้เงินก็ซื้อดินต่อแล้วก็เปิดสอนให้ชาวบ้านให้สนุ่มเนาะไปโรงเรียนมัธยมนี่ไปเพื่อว่าเชิญเขามามานี่มากินลูกมอนมากินหมากมอนมาอ่าเบิ่งสวน
ครับ
อ่าแล้วก็มาเบิ่งอ่าสาวไหมเนาะให้กินดักแด้
เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยเนี่ยเรามีหม่อน ซึ่งตอนนี้นะฮะก็มีชาที่แปรรูปมาจากใบหม่อนนะครับ ถือว่าเป็นของดีของเด็ดของที่นี่เนี่ย แล้วก็คุณลุงนงก็มีโอกาสนี่ชงให้ผมได้ทานด้วยนะฮะ หอมอร่อยมากๆ ทีนี้นอกจากชาแล้วผมเห็นว่ามีอย่างอื่นด้วย
อ่า
มีอะไรอีกครับปัจจุบันนี้
เออเฮาก็มาอยู่นี่เนาะแม่นเว้าเรื่องเฮ็ดสวนออร์แกนิก
ครับ
นี่มันบ่แม่นปลูกปลูกพืชเชิงเดียวเนาะมันต้องผสมผสานกันอ่ามีหลายพันไม้อ่าที่ว่าไม้ต้นไม้ที่ว่าให้หมากปลูกหมากไม้แล้วก็ปลูกผักอ่าทั้งผักป่าที่กินได้แล้วก็ปลูกยาพื้นเมืองหรือว่าสมุนไพรอ่าแล้วก็เลี้ยงสัตว์เราเฮ็ดเป็นเป็นวงจรปิดเนาะเฮาเลี้ยงตัวอย่างว่าข้าวเฮามีข้าวเปลือกเอาข้าวเปลือกไปสีได้ห้ำเนาะได้ห้ำแล้วห้ำอ่อนแล้วเฮาก็เอาไปหนีบเอาเอาน้ำมัน
ครับ ครับ อืม อืม
เนาะน้ำมันห้ำข้าวอ่าน้ำมันงา
อืม
อ่าแล้วก็กากมันหั่นเอาไปเกลือเกลือหมู
อืม หมูก็กินได้อีก
เกลือ เอ่อเกลือเกลือแพะอืมแล้วก็ขี้หมู
เป็ดไก่ ครับ
อ่าแล้วก็เอาไปอ่าหมักเฮ็ดแก๊สชีวภาพ
อ๋อ
อ่าแล้วว่าขี้แพะ
ครับ
อ่าเฮาก็เอาไปเลี้ยงขี้กระเดือน
ขี้กระเดือน ไส้เดือนเหรอฮะ
เออไส้เดือนนั่นแหละเออ
อ๋อ ผมว่าพูดแบบนี้ <tsk> นึกภาพไม่ออก ลุง ลุงนงพาผมไปดูหน่อยได้ไหมในฟาร์ม
เออก็จะดีเนาะไปเบิ่งก่อนดี
รบกวนหน่อยนะฮะ
อืม
งั้นเดี๋ยวไปดูฟาร์มลุงนงกันที่ออร์แกนิกฟาร์มแห่งนี้ครับ มากันเลยครับผม นี่ตอนนี้เราเข้ามาในออร์แกนิกฟาร์มที่วังเวียงของลุงนงแล้วนะฮะ เริ่มจากตรงไหนก่อนดีครับลุงนงครับ
อ่าเริ่มจากนี่ไปเนาะอันนี้มันต้นมอนที่
อ๋อ ที่เมื่อกี้เรากินชากันน่ะเหรอ
อ่าเขาปลูกได้ยี่สิบปีแล้ว อันนี้อายุที่ยี่สิบปีแล้ว
ต้นนี้นะ
อ่า
ทำไมมันเล็กจังอะครับ
ยันว่าเขาตัดตอนไปเป็นมูลแบบนี้
อ๋อ
ปีหนึ่งสองสามครั้ง
อ๋อคือมันจะแตกออกมาเรื่อยๆแล้วก็ตัดตัดออกแต่ต้นมันยังอยู่
อ่า
โอ้ดูไม่ออกเลยนะฮะต้นนี้ยี่สิบปีแล้วนะครับทำอะไรได้บ้างครับหม่อน
อ่าใบอ่อนๆแบบนี้เนาะเราก็ไปเฮ็ดอ่าผัก
ครับ เป็น
ผักกินเนาะใส่ออมเล็ตหรือว่าไปทอดกรอบใบมอนหรือว่าไปต้มแกงแกงแกงเลี้ยงแกงอย่างนั้นเอายอดอ่อน
อ๋อ อ๋อ ทำเหมือนแบบต้มตำลึงก็ได้แต่เป็นต้มใบหม่อนไปทอดกรอบกินแบบเป็น snack ก็ได้หรือว่าใส่ในไข่ออมเล็ตก็ได้โอ้ทำได้หลายอย่าง
อ่าฮะ หรือว่าเอาไปกินเป็นผักสดก็ได้
ครับผม
แล้วเราใบแบบนี้สำนี้เนาะ
ครับอย่างนี้
เราเราก็เอาไปเฮ็ดอ่าซา
อ๋อที่เราทานเมื่อกี้นี้คือต้องใบแก่ขึ้นมาหน่อย
ซาแบบ นั่นแหละ แก่ขึ้นมาหน่อย
ครับ
อันนี้เนี่ยเขาติดติดไปไปเฮ็ดซาเนาะ
อืมในออร์แกนิกฟาร์มแห่งนี้นะครับผมก็ได้เรียนรู้อีกหนึ่งเทคนิคที่อาจารย์สมชายแนะนำมานะฮะนั่นก็คือการตั้งค่าพื้นฐานเป็นโหมด A นะครับโหมด A เป็นเรื่องของการปรับรูรับแสงโดยที่รูรับแสงเนี่ยไม่ว่าเราจะถ่ายยังไงเนี่ยการตั้งค่ารูรับแสงก็จะเสถียรอยู่ที่เดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงคือกล้องเขาจะตั้งค่าให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ speed ไปแต่รูรับแสงก็ยังคงคงที่ทำให้เราได้ภาพออกมาสวยงามดั่งใจคิดคุณลุงฮะแล้วอย่างฝรั่งที่เขามาเก็บเกี่ยวอะไรอยู่ตรงนี้นี่คือเขามายังไงครับ
เออเขามาอ่าทำบทบทวิจัยบ่
อ๋อเหรอ
อ่าวิจัยเรื่องอ่าเพิ่มมูลค่าอ่าแก่กัน
คือมาเหมือนศึกษาดูงานฝึกงานเนี่ยเหรอครับ
อ่าไม่ได้มาฝึกงาน
มาจากประเทศอะไรฮะ
ประเทศเบลเยียมเขาจะมาฝึกงานอยู่นี่สี่เดือนเนาะ
แล้ว โอ้สี่เดือนเลยเหรอนี่นี่ฝึกได้นานยังครับ
หากเพิ่งเข้ามาได้สามวัน
อ๋อเพิ่งมาเองแล้วลุงให้ทำอะไรบ้างอะ
อ่าทุกอย่างที่ว่าเราสามารถผลิตขายเป็นเงินได้
อย่างเช่นสามวันแรกนี้คุณลุงให้เขาลองทำอะไรบ้างครับ
อ่าทีนี้เขาสนใจว่าจะเฮ็ดให้คุณภาพชีสแพะนี่อ่ามีมูลค่าเพิ่มบ่นั่นแหละเดี๋ยวนี้เรื่องเว้าเรื่องอาหารอาหารสัตว์
อืม แล้วแล้วที่เขาทำอยู่ตอนนี้คืออะไรฮะ
เขาไปตัดหญ้าให้ให้แพะ
อ๋อตัดหญ้าให้แพะเพราะนั้นเดี๋ยวเราไปดูแพะกันต่อเลยครับ เดินเข้ามาได้แป๊บเดียวนะฮะตอนนี้เราถึงโรงเลี้ยงแพะแล้วนะครับลุงพาขึ้นไปดูหน่อยฮะ
เชิญขึ้นเนาะมาเบิ่ง
นี่โรงใหญ่มากนะเรายังนึกว่าเป็นแบบเป็นเล้าเป็นคอกเล็กๆนะครับ โอ้นี่จริงจังแบบอย่างโรงแรมเลยโอ้ย แพะเยอะเลย ลุงปกติเราเคยเห็นแพะแบบเลี้ยงกับพื้นน่ะทำไมลุงต้องยกพื้นสูงเพื่อเลี้ยงแพะด้วย
อ่าย้อนว่าแพะ จำนวนนี้เอาเป็นมาจากยุโรป
อืม
แล้ว มันอยู่เขตหนาวเนาะ
โอ
อยู่นี่ถ้า
้
เราเลี้ยงอยู่ พึกกับพื้นนะนะ
พื้นดิน
อันที่หนึ่งมัน มันจะ ติดเชื้อพยาธิ
โอ
เนาะที่ง่าย้ง่ายกว่าหมู่แหละเป็นปากเปื่อยลงเล็บบ่
โอ้ครับ
ครับแบบนี้มันจะอยู่สะอาดกว่า
โปร่งกว่า
อ่าอ่า ที่ซองมาแล้วมัน ลมมันจะสวยพัด
อ
โชยมาให้มันเย็น
ืม
อ่าแทนที่จะต้อง
โอ้
ซื้อแอร์หรือว่าใส่ใส่ให้มันเนาะ
เออจริงด้วยนี่ไม่ต้องซื้อนี่แอร์ธรรมชาตินะฮะ
แบบนี้ เออ
ลมโกรกเย็นสบาย
แล้ว
วันนี้นะคุณผู้ชมเราได้เรียนเทคนิคจากอาจารย์สมชายครองสมบูรณ์นะครับเรื่องการใช้ฟังก์ชันพื้นฐานในกล้องนิคอนตัวนี้นะฮะซึ่งก็จะมีทั้งโหมด M โหมด A โหมด S โหมด P ครับวันนี้เรามาถ่ายในโรงเลี้ยงแพะนะฮะซึ่งเป็นพื้นที่ร่มนะครับแล้วก็เราลองดูการเคลื่อนไหวของแพะที่จะเคลื่อนไหวตลอดเวลานะครับก็เลยใช้โหมด S นะฮะเพื่อที่จะให้ภาพออกมาสวยงามและอยู่นิ่งนะครับ แล้วแพะเนี่ยเราเลี้ยงไว้เพื่อเอานม
อ่าเอานมแพะพันนม
นมอย่างเดียวเลยนี่เป็นแพะพันนมนะฮะ
อ่า ทั้งอ่า ตัวมันก็ขายด้วยเนาะอ่าเดี๋ยวนี้คนก็สนใจอยากซื้อไป
อ๋อ ซื้อไปเลี้ยงต่อ
ฮีดนมเอง เลี้ยงต่อไปฮีดนม
แต่แต่นี่ไม่ใช่แพะเนื้อใช่ไหมเป็นแพะพันนมใช่ไหมฮะอ๋อแล้วนมที่รีดมาจากแพะแล้วลุงเอาไปขายที่ไหนยังไงครับ
แพะพันนม ขายกับที่นี่แหละ
อ๋ออยู่ที่นี่เลย
คน อ่าแล้วเราอ่าเพื่อว่ารักษาง่ายแด่แล้วก็ได้ราคาสูงขึ้นเนาะเฮาเฮ็ดชีส
โอ้มา ชีส
ชีสแพะ
จากนมแพะเนี่ยนะฮะ
จากนมแพะนะ
งั้นเดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยได้ไหมฮะว่าชีสจากนมแพะเป็นยังไงไปดูกันครับคุณผู้ชม
เจ้าได้
เอาละครับเพื่อนๆหลังจากที่เราไปชมโรงเลี้ยงแพะนะฮะของออร์แกนิกฟาร์มแห่งนี้เรามาถึงอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญนะครับก็คือการแยกชั้นนมแพะเพื่อสกัดเป็นชีสให้เราได้ทานกันนะครับก่อนจะเป็นชีสทำยังไงคุณลุงนงอธิบายนิดนึงฮะมา
พอได้นมนมสดมาแล้วเขาก็เอานาคาริเนต อ่าเป็นสารเอนไซม์ ที่ว่าเพิ่นสกัดจากกระเพาะแพะน้อย
อืม อืม
อ่าแล้วเมื่อมันผสมกับนมสดมันจะ
ครับ
จับตัว แล้วก็แยกเป็นน้ำต่างหาก
อ๋อมันจะทำให้ไอ้ข้างในเนี้ยจับตัวเป็นก้อนและแยกชั้นเป็นนมหนึ่งชั้นน้ำหนึ่งชั้นนะฮะ
แล้วแยก ใช่
แล้วก็ตักเฉพาะส่วนที่แข็งตัวออกมา
เอาแข็งตัวกับทั้งน้ำพร้อมเลยแต่ว่าน้ำจะแยกออก
นี่คือท่อ พี วี ซี ธรรมดาเลยนะครับไม่ได้เป็นอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ในห้องทดลองอะไรเลย
แต่ว่า เว้าเรื่องความสะอาดมัน
ต้องล้างก่อน ครับ
เป็นเรื่องสำคัญเนาะ
ใช่ใช่
ยันบ่แม่นเว้าซื้อออร์แกนิกซื้อแต่ว่าต้องสะอาดด้วย
อืมถูกต้องของกินนะฮะยังไงก็ต้องสะอาดนะครับแล้วน้ำที่มันเหลือจากตรงนี้แหละฮะเรา
เอออันนั้นเขาเอิ้นว่าน้ำนมใสเนาะ
ครับ
อ่านมใสนี่เอาไปกินได้
อ๋อกินได้เหรอ
กินได้ย้อนว่ายังมี ธาตุอาหารแล้วก็มีเกลือแร่หลายอย่าง
ครับ
วิตามินด้วยคือว่า ผู้ใหญ่กินก็ได้ถ้าว่าคนบ่กินก็เอาไป ให้ ให้หมูให้หยังกินก็ได้
อืมแล้วจากขั้นตอนตรงนี้เนี่ยทำยังไงมันถึงกลายเป็นชีสได้ครับลุงนง
แล้วมันน้ำมันจะออกแล้วมันจะแข็งตัว
ไอ้ที่อยู่ข้างในเนี่ยนะฮะ
อ่าแล้วหกถึงแปดชั่วโมงมันจะแข็งตัวแล้วแล้วก็ถอดถอดอันนี้ออก ก็ใส่เกลือ
อ๋อ
อ่า
ครับ
ใส่เกลือแล้วก็เอาไว้ในตู้เย็น
อ๋อคือปล่อยทิ้งไว้ในตู้นั้นได้เลยคืนหนึ่งหกถึงแปดชั่วโมงใส่เกลือแล้วใส่ในตู้เย็นนะฮะ
ใส่เกลือแล้วก็
ออกมาเป็นโหนี่กลิ่นชีสออกมาเป็นชีสเลยนะฮะ
อืมอันนี้เขาเขาใส่อันนี้เพื่อเป็น มาตรฐานเนาะอันนี้
จะได้รู้ว่ามันมีความจุเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ประมาณสามร้อยกรัม
แล้วอันนี้คือกินได้เลยไหม
ได้
โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะน้ำนมใสก็ยังทานได้นะครับอาจจะให้รสชาติอาจจะไม่ได้เข้มข้นมากถ้าคนไม่ชอบก็ยังให้สัตว์ที่เลี้ยงไว้ทานได้ส่วนนี่นี่คือชีสเน้นๆที่ได้มาจากน้ำนมที่แข็งตัวแล้วที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจมาที่ฟาร์มออร์แกนิกที่วังเวียงนี้ ก็สามารถแวะมาชมกิจกรรมต่างๆได้หลากหลายเลยนะครับ หรืออยากจะพักที่นี่เพื่อซึมซับชีวิตแบบ slow life สักคืนสองคืนก็ยังได้นะครับ
เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมมาถึงอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจมากๆของออร์แกนิกฟาร์มแห่งนี้นะฮะเขามีบ้านดินด้วยครับผม บ้านดินเนี่ยมีทั้งแบบให้เช่าหรือว่าใครจะมาอยู่อาศัยมาเชิญตามสบายเลยนะฮะ อยู่เหมือนแบบท่ามกลางบรรยากาศกลางป่าเลย แต่ค่อนข้าง น่าสนใจตรงที่ดีไซน์การออกแบบและวัสดุที่ใช้ในการสร้างเป็นดินกับไม้ล้วนๆ จะมีประดับประดาก็ด้วยนะฮะขวดแก้ว มีกระจกเล็กๆน้อยๆให้ดูข้างนอกมันไม่เห็นภาพอะตามข้างในดีกว่าครับ โอ้โห สวยเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ผมขออนุญาต ใส่รองเท้าเข้ามานะฮะ นี่เป็นบ้านดินที่ ค่อนข้างโอ่อ่ากว้างขวางนะครับ มีไฟฟ้าด้วยนี่เดินสายไฟไว้เรียบร้อย นี่ก็ใช้ผ้าแบบลาวเลยนะฮะ เป็นผ้าม่านกันแสง มีเตาอบด้วยนะ มีเตาแบบ ใส่ฟืนนะฮะ แล้วก็ต้มน้ำทำความร้อนได้นะครับ โอ้โห ดูระเบียงด้านหลังครับ ระเบียงมีเป็นแคร่ไม้ให้นั่งนะฮะ แล้วก็เห็นวิวทิวทัศน์อันกว้างขวางนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย เห็นภูเขาใหญ่โต ของวังเวียงแห่งนี้อย่างชัดเจนนะฮะ นี่คราวนี้พาขึ้นมาดูชั้นสองกันนะฮะ โอ้ชั้นสองนี่ มีมุ้งมีหมอนมีพัดลมให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่กว้างนะฮะนอนได้แบบ สี่ห้า คนสบายๆเลยนะครับลักษณะก็จะเป็น บ้านดินทรงกลมหลังคาจั่วมุงด้วยสังกะสีแบบง่ายๆแบบบ้านๆแล้วก็ยังมีประตูเปิดออกไปชมวิวด้านหลังได้ด้วยนะฮะอึ๊บ โอ้โหนี่ข้างล่างว่าสวยแล้วนะครับ ขึ้นมาข้างบนนี่ ชิลยิ่งกว่า เมื่อกี้เนี่ยข้างล่างเราจะเห็นแค่วิวป่ากับภูเขาเนี่ยแต่พอขึ้นมาชั้นสองนะฮะ แล้วเราใช้เลนส์ซูมซูมเข้าไปแบบนี้นี่ปั๊บ เห็นแม่น้ำซองของวังเวียงแห่งนี้ชัดเจนเลยครับ ส่วนเรื่องเทคนิคในการถ่ายภาพนะครับกับการใช้โหมดพื้นฐานที่อาจารย์สมชายครองสมบูรณ์แนะนำเนี่ยเมื่อกี้นี้ผมใช้โหมด S ไปแล้วนะครับในโรงเลี้ยงแพะคราวนี้ผมลองมาปรับใช้โหมด P บ้างนะฮะก็คือกล้องตัวนี้มันจะเจ๋งชนิดที่ว่ามันตั้งค่ารูรับแสงกับ speed ให้โดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรมันเพิ่มเลยครับ นี่ครับเราตั้งค่าโหมดพื้นฐานนะฮะเป็นตัว P นะครับกล้องตัวนี้ก็จะมีการปรับเรื่องของ speed แล้วก็รูรับแสงให้เราโดยอัตโนมัตินะครับภาพออกมาก็จะสวยงามแบบที่เห็นนี่แหละครับผม เอาละฮะถ่ายภาพแล้วก็เรียนรู้บ้านดินแห่งนี้กันไปแล้วนะครับน่ารักมากๆนะยังติดใจอยู่เลยแต่ตอนนี้ต้องไปลองอีกหนึ่งอย่างที่เราติดค้างไว้ที่นี่นะครับนั่นก็คือชีสนั่นเองนะครับเซชีสแล้วไปกินชีสกันรวมถึงใบหม่อนทอดด้วยอยากรู้ว่าจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวตามผมมาครับผม เอาเลยครับตอนนี้ผลิตภัณฑ์จากออร์แกนิกฟาร์มของวังเวียงก็อยู่ตรงหน้าผมเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟทั้งสี่เมนูด้วยกันนะฮะสามอาหารกับอีกหนึ่งเครื่องดื่มครับผมเริ่มตั้งแต่เครื่องดื่มก่อนนะฮะเมื่อกี้ผมลองทานผลหม่อนสดไปแล้วนะครับคราวนี้เป็น น้ำผลไม้บ้างนะครับเขาเอามาปั่นแล้วก็ใส่นมลงไปนิดนึง รสชาติดีมากเลยนะฮะ มันจะมีความคล้ายสตรอเบอรี่ปั่นองุ่นปั่น แล้วก็ได้ความสดใหม่ของผลหม่อนที่เพิ่งจะเก็บจากต้นเมื่อสักครู่นี้นี่เองนะครับ รวมถึงรสชาติของนมนะครับ ก็เลยทำให้มันนุ่มนวลในปากมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ได้มีรสฝาดหรือว่าเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดจนเกินไปนะครับ สดชื่นเลย มาร้อนๆแบบนี้นะฮะ และนี่คือใบที่เราจับกันดูเมื่อสักครู่นี้นะครับจำได้ไหมฮะที่ลุงนงบอกว่าต้องเด็ดใบที่ห้าถึงสิบเนี่ยถึงจะใช้ได้นะครับนี่แหละคือใบหม่อนนะครับแต่เขาไม่ได้มาทอดสดๆเลยนะฮะสังเกตว่ามี texture ของแป้ง แป้งข้าวเหนียวที่ชุบมาบางๆนะครับอยู่ตรงนี้นี่แล้วก็จิ้มกับน้ำผึ้งป่าของวังเวียง ได้ยินเสียงไหม มันกรุบกรอบมากนะครับ ลองแบบไม่จิ้มมั่ง จริงๆเนี่ยไม่ต้องจิ้มก็อร่อยแล้วนะครับเพราะว่า ใบหม่อนมันก็มีความหอมมีรสชาติความสดของมันอยู่ในตัวนะครับ เหมาะจะเป็นของทานเล่นที่แบบ ทานเพลินเลยอะ รองท้องได้ดีเหลือเกินนะฮะเมนูนี้ อืม สุดยอดฮะกินเพลินมากครับ ทีนี้เราลองมาดูเมนูที่น่าจะอิ่มท้องมากขึ้นกว่าเดิม นี่คือ ชีสจากนมแพะนะครับ สองเมนูนี้เป็นชีสทั้งคู่เลยนะฮะที่เมื่อกี้เราไปดูขั้นตอนการแยกชั้นตะกอนออกจากนมน้ำออกมาแล้วนมที่แข็งตัวนั้นเอามาแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ หกถึงแปด ชั่วโมงจนกลายเป็นชีสก้อน นี่คือก้อนชีสที่ว่านั้นนะครับนี่ อันนี้คือแบบสดๆเลยแล้วก็นำมาโรยผงออริกาโน่นะฮะพร้อมทานผมจะลองอันนี้ก่อน นี่ ชีสเนี่ย พวกฝรั่งก็จะชอบกันมากแต่คนไทยเราอาจจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ อืม คือชีสบางร้านเนี่ย ผมเคยไปทานมันจะมีแบบกลิ่นค่อนข้างแรงเราก็เลยอาจจะไม่ถูกปากนักนะครับ แต่ชีสสดอันเนี้ย มันหอม มันนุ่ม โอ้โหแล้วเครื่องเทศออริกาโนที่ใส่มานี่ มันเข้ากันดีเหลือเกินนะครับคราวนี้ผมจะลองแบบทอดดูบ้างนะครับ นี่แบบทอดแล้วแล้วก็เปลี่ยนตัวท็อปปิ้งนะฮะเป็น onion หรือว่าหอมแทน อืม พอมาทอดก็ได้บรรยากาศได้รสชาติไปอีกแบบหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวระหว่างนี้ผมขอนั่งทานชีสทอดนะฮะชีสสดใบหม่อนแล้วก็น้ำผลไม้ปั่นที่ทำจากต้นหม่อนลูกหม่อนนะครับท่ามกลางบรรยากาศสายฝนที่ชุ่มฉ่ำของวังเวียงแห่งนี้เดี๋ยวผมรอฝนซาก่อนนะแล้วจะพาไปสัมผัสบรรยากาศยามเย็นยามค่ำคืนในตัวเมืองวังเวียงกันครับ เอาละครับตอนนี้ฝนซาแล้วนะครับผมพาเพื่อนๆมาเดินชมเมืองวังเวียงยามค่ำคืนนะครับนี่ช่วงนี้ประมาณหัวค่ำหัวค่ำพระอาทิตย์เริ่มตกเนี่ยก็จะมีร้านค้าออกมาขายของสองข้างทางมีร้านผลไม้มีร้านผัดไทยนะฮะ มีโรตีโรตีนี่ถือว่ามีเอกลักษณ์โดดเด่นมากๆนะครับเพราะวังเวียงแห่งนี้เนี่ยขายโรตีกันเยอะมากครับผมยังไม่รู้ว่าร้านไหนอร่อยสุดแต่ว่าร้านนี้คนเยอะเดี๋ยวรอคิวร้านนี้ดีกว่า อันที่จริงรสชาติก็ไม่แตกต่างนะครับ แป้งมันจะมีความหนา มากกว่าเล็กน้อย แต่ว่ารสชาติเนี่ย ใกล้เคียงเพียงแต่ว่าจะไม่หวานเพราะไม่ได้ใส่น้ำตาลนะครับ ก็จะมีความหวานของกล้วยกับช็อกโกแลต เจือปนอยู่ในเนื้อแทนนะฮะกับแป้ง
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมประทับใจจริงๆนะครับ และแน่นอนว่าผมได้เก็บภาพความประทับใจเหล่านี้ไว้แล้วเป็นรูปถ่าย ข้อดีของกล้องดิจิตอลก็คือเรากดรัวๆได้เลยครับ แล้วค่อยมาเลือกภาพที่ถูกใจทีหลัง สำหรับวันนี้ภาพที่ถูกใจผมที่สุดก็คือภาพนี้เนี่ยแหละครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ขอขอบคุณสายการบินลาวแอร์ไลน์ โฟโต้ฮัทกรุ๊ป นิคอนเซล บริษัทนิคอนเซล ประเทศไทยจำกัด โรงแรมริเวอร์ไซด์บูติกรีสอร์ท และฟาร์มออร์แกนิกวังเวียง สำหรับช่วงเวลาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันในรายการครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ